ใหม่ขวัญเขียนตารางอีกแบบหนึ่งเหมือนแบบที่ขวัญทำให้พวกพี่ๆใช่ไหมคะคือขวัญเลือกกลุ่มที่ว่าจะไปที่ปัญจาก็มีปัญจะอารูปอสัน4 3 4 3 1 1 1 1คนนี้จะไปเกิดที่ปัญจะ ลองดูนะถ้าขวัญเปลี่ยนกลุ่มแบบใหม่ ทีนี้เพราะว่าพอเปลี่ยนกลุ่มเนี้ยความง่ายมันคือการหาวิภังคบาลี อันนี้เป็นปัญจะ1 3 1อรูป
เลขที่เท่าไหร่
3 1อันนี้เป็นฉี
วันที่สองหรือว่าเท่าไหร่ เอ้าดูเด็กทำไม
ปัญจะ1 3 3อรูป3 3 อันนี้เป็น
โอ้หวยออกวันนี้ทำไม วันที่สอง
เยอะ ถ้าขวัญเปลี่ยนกลุ่มแบบใหม่พี่ดูนะคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มบอกความเป็นอนาคต
เออ
อนาคตบอกว่าคนกลุ่มนี้จะไปเกิดที่ปัญจะ
อ๋ออนาคตเหรอคะอาจารย์
อันนี้บอกทางปัญจะ อันนี้กลุ่มนี้คือบอกว่าบอกทางไป
นี่ แบบเดียวกับอาจารย์
เออ
ขวัญเขียนว่าอันนี้คือบอกที่ไป
แว่นเหรอ
อ๋อนึกอะไร
บอกทางไปแล้วนะอัน
แบบเดียวกับอาจารย์
ทางไป
นี้คือบอกทางไปว่าไป
แว่นเหรอ
อืม
ทางไหนบ้างถูกไหมคะ
อืมอืม
หนึ่งไปที่ปัญจะ หรือเป็นพวกชาติสุดท้ายหรือ
ที่
เออ
บอกว่าจะไปเกิดที่อรูปเห็นไหมคะ
อืมอืม
คิดแบบใหม่
อันนี้เป็นชาติสุดท้ายอันนี้ไปเกิดที่
อ๋อคิดแบบใหม่นะ เอา
คิดใหม่ทำใหม่
อรูป
เอาเลยพระอาจารย์
คิดอีกแบบหนึ่งเห็นไหม
เยเยอะคือกลุ่มที่ไปเกิดในอรูป
ลอง ความอนาคตไป
เพราะว่าถ้าเขียนอย่างเงี้ยวิภังคบาลีมันจะจับกลุ่มง่ายเมื่อกี้
อันนี้
อืม
พาให้เห็นภาพของการแต่ละกลุ่มก่อนใช่ไหมคะคราวนี้บอกใหม่คราวนี้ให้มองอนาคตเขาเลยเห็นไหมเห็นอนาคตเขาแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ โอ้โอ้
อนาคตเป็นกลุ่มๆแล้วมองอีกแบบหนึ่งเป็นอนาคตเป็นกลุ่มๆนะถ้าคำว่าจะเกิดถามว่าพี่ตัดกลุ่มไหนทิ้งได้เลย
โอ้ใช่ใช่ อันนี้มันเป็นฉีกเป็น ปัญจะ นู่นเลยค่ะปัญจะ
ฉี
ที่
ฉีโอ้เออเออฉีฉี
ถามว่าจะเกิดฉี่ตัดทิ้งเห็นไหมคะ
อ๋อจะเกิด เออค่ะค่ะ
ถ้าเรารวมกลุ่มอย่างเงี้ยถ้าพูดว่าจะเกิดฉี่ตัดทิ้งโดยไม่ลังเลใจห้ามเลือกเด็ดขาดถูกไหม
ค่ะค่ะ โอ้ค่ะใช่
ถ้าพูดว่าขันอะไรก็ได้จะเกิดฉี่เป็นชาติสุดท้ายขันใดๆก็จะไม่เกิด
อื ม ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมตัดทิ้งได้โดยปริยาย
เออ เออถ้าว่าจะเกิดเนาะ
เห็นไหม
ฉี
ถ้าเราพูดถึงอุปปัชชิสติ
จะเกิด
โอปัดเกิดเกิด
จะเกิดฉี่จะไม่มองเห็นไหมคะ
จะเกิด
ใช่ใช่ฉีไม่ได้
พี่สามารถไม่มองฉี่ได้เลย
เออเดี๋ยวพอเวลาอย่างนี้มันก็
ทันไหมทีนี้บอกว่ารูปจะเกิดพี่ก็มองได้กลุ่มเดียวคือกลุ่มปัญจะ
ดีนะ คือเราต้องจำตัวไอ้นี่น่ะที่
ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ตัวเลขเออใช่ตัวเลขข้างหลังน่ะมันถึงจะได้
เนี่ย เพราะว่ามันมาจากเมื่อกี้ละพี่แล้วขวัญมากรุ๊ปใหม่หรือไหม
เออใช่ ใช่ก็ได้มันหัน
จับใหม่
เออมันจับใหม่มันก็เลย
มาจับใหม่ให้เป็นทางไป
มันเป็นฉุมันเป็นฉิมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาทางไปแบบเป็นทีมเลยเนอะเมื่อกี้ขวัญจัดให้แบบเป็น
มันต้องให้เข้าใจว่าฉิเรียกอะไร เออตอนนั้นมันก็คิดง่ายทีนี้
ภูมิใช่ไหม
บุคคล
มันเป็น
ปัญจะ
ภูมิ
เออทีนี้ฉิ
ปัญจะ
ทางนี้บอกทางไป
เออใช่ใช่ได้ได้เพราะมันจำ
เห็นไหมคะ
มันจำตั้งแต่ก่อนไม่รู้ทำไม
ทางเนี้ยบอกว่า ถ้าพูดถึงว่ารูปจะเกิดพี่ก็มองได้แค่ปัญจ
เออใช่ค่ะอาจารย์
เพราะฉีขันใดๆจักไม่เกิด
ใช่ถ้าบอกว่าไม่เกิดเราตัดทิ้งไปเลยฉีก
อรูป รูปจักไม่เกิดถูกไหมเพราะไปเกิดที่อรูปอรูปไม่มีรูป
อืมอืม ก็ ค่ะค่ะ
ดังนั้นพี่มองได้กลุ่มเดียวถ้าอย่างนี้ปุ๊บพี่จะง่ายสุดคือพี่เลือกเห็นไหมคะ
กลุ่มเดียวคือปัญจ ปัญจ
ถ้ามองใหม่กลุ่มนี้พี่จะเลือกแค่ทีมนี้ทีมเดียวทันไหม
ค่ะค่ะอาจารย์โอ้ได้แล้วได้แล้วกลุ่มปัญจเลย
ทันไหม ทันไหม ละพี่ๆค่อยๆมองภาพนะคะ
อืมจะเกิดอย่างเงี้ย
ขวัญทำให้พวกพี่ๆมองได้หลายมุม
จะ
เมื่อกี้ทำแบบเป็นภูมิให้เห็นว่าแต่ละคนน่ะเขามีอะไรแล้วเขาไปยังไง
เกิด เราต้อง
อันใหม่บอกทางไป
สังเกตว่าเอาแค่กอเท่านี้นะ
เดี๋ยวจะมีใหม่อีกว่าไม่มีอะไรเลยแล้วเอาหยิบขึ้นมาเฉยๆ
ปัญจ เออ นี่
เดี๋ยวขวัญจะค่อยๆขมวดให้พวกพี่เปลี่ยนมุมเห็นไหมเปลี่ยนมุมคิดไปเรื่อยๆ
อาจารย์
เพราะว่าแต่ละคนมีจริตในความมองภาพไม่เหมือนกัน
มาตอบไม่ทัน
โอเคไหมมีจริตในการมองภาพไม่เหมือนกัน พวกพี่อาจจะแบบว่าคิดได้ ขวัญถ้าขวัญบอกแล้ว ถ้าขวัญเอาใหม่
สี่
หรือว่าเวทนาจะเกิดแก่ใคร พอเวทนาจะเกิดถามว่ากลุ่มปัญจเลือกได้ไหม
เออ ได้
ได้
ได้ต้องเลือกทั้งขาเกิดและขาดับเลยไหมพี่
อาจารย์ ค่ะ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 
ถูกไหมเพราะว่าจะเกิด
ใช่ค่ะอันนี้ใช่ใช่ใช่
ฉีเลือกไหม
ไม่เลือก
ฉีไม่
ไม่เลือกเพราะจะเกิดใช่ไหมคะถามว่า
ค่ะ
อารูปเลือกไหมจะไปเกิดที่อารูปแล้วจะปริพานเลือกไหม
เลือก
ถามเกี่ยวกับอะไรคะ
เวทนาจะเกิด
อ๋อได้ค่ะ
มีไหมอารูปมีเวทนาไหม
มี
มีค่ะอาจารย์
มีเวทนาต้องจะเกิดได้
ใช่ใช่ใช่อ๋ออามันตาอีกแล้วเนี่ย
เป็นไงล่ะเห็นไหม
อามันตาอีกอันนี้
น่าจะอมตะไหมเนาะ
อามันตา
เพราะว่าคำที่สองก็ถามหาอะไรคะ
แล้วเราไปทำเยอะ
อ๋ออ๋อเอา
เราไปทำ
หาเวทนาถูกไหมหาเวทนาเวทนาถูกไหมเวทนาได้เอาล่ะอันนี้
คำที่สอง โอ้เอา เวทนา
วันนี้อาการกำเริบ
ง่ายๆ เอาใหม่
เอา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  เนาะ
เอามาไม่ได้ถามหารูปรูปจากไม่เกิดช้าๆขวัญเขียนโจทย์ให้ตรงนี้นะขวัญเขียนว่าเว
เออ
อุปสาม
มี
รุ
สาม
อุปสามเอาใหม่ช้าๆขวัญเขียนโจทย์ให้เห็นละจะได้เห็นภาพเลยว่า
จะเกิด
เวทนาจะเกิดใช่ไหมพี่พวกพี่ๆเลือกชุดนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะค่ะ
เวทนาจะเกิดเลือกปัญจ
ค่ะเนี่ยปัญจะเลย
ถูกไหมฉีเราไม่เลือก
ค่ะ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 ไปเลย
เยอะเราเลือกเพราะว่าเวทนาจะเกิดถามว่าทั้งหมดนั้นรูปจะเกิดไหม
อืม โอ้
รูปจะ
ลูกไม่เกิดนะข้างล่างข้างบน
ปัญจรูป
ปัจจะลูกจะ
จะเกิด
รูปจะเกิด
เกิดเออ ใช่
ตรงเยอะมาเกิดที่อรูปรูป
ไม่มี
ไม่
เห็นไหม
เออเนี่ย
เกิด
นี่ไง
ผิดผิดผิดหมดเลย
ถูกไหมเป็นปริปุณณปัญหาเห็นง่ายไหมคะมันเห็นง่ายขึ้นเนอะ
ข้างบนก็ถูกข้างล่างก็ใช่ใช่แยกแบบนี้ค่ะอาจารย์
เนี่ย
โอ้ดีแล้ว
เอาใหม่
ไอ้ตรงกลางนี่ไม่ต้องใช้เลย
ถูกต้องถ้าถามว่าจะเกิดไงลุ นุบสาม
นะเออได้แล้ว
เว นุบสาม รูปจักไม่เกิด
เออ
จะไม่เกิด
จะไม่เกิด
บอกแล้วจักไม่เกิดปัญจพี่มองไหม
ไม่
ไม
ไม่มอง่
ไม่มอง
ไม่มองไม่มอง
เลยเพราะปัญจมีรูป
มีรูป
อืม
รูปต้องจักเกิดได้
สองอย่างนี้ไม่เกิดเลยค่ะ
พี่ต้องมองที่
ใช่ใช่ทั้งสองอย่างหมดเลย
ไม่มีรูปไม่เกิด
ฉีอย่าง
อันนี้ก็
อย่างเดียว
เดียวถูกไหม
ใช่ฉีกและอันนี้
ทันไหมคะพี่อยากทันไหมฉีอย่างเดียวเพราะว่าขวัญให้หาใครก็
อ๋อแต่ อืม
ไม่เกิด
ได้ที่รูปจักไม่
ไม่เกิด
อ๋อแล้วก็มันมี
เกิด
จะไม่เกิดจะไม่เกิด
เวทนาเนาะค่ะเนาะ
รูปจักไม่เกิดคนกลุ่มแรกคือ
ไม่เกิด
เออก็ใช่ฉีกไม่มี
คนกลุ่มนี้ ฉีเป็นกลุ่มที่ขันใดๆก็จะไม่
ก็ ไม่
เออใช่
เกิด
เกิด
เหมือนกลุ่มพระอรหันต์แล้ว
โอเคไหม ฉีขันใดๆก็จะไม่
ไม่
แต่ตอนนี้ไม่ได้
เกิดให้เลือกกลุ่ม
เกิด
รับกลุ่มพระอรหันต์แล้วเนาะ
ฉีไว้ก่อน เคลียร์ไหมคะ
อืมใช่
กลุ่มแรกที่เลือกได้เลยคือเพราะว่าคุณเป็นชาติสุดท้ายแล้ว
อืม
ขันใดๆก็จะไม่เกิดกับ
ไม่
ใช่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 แต่เวทนานี้นี้นะ
เขา อย่าพูดว่าจักไม่ดับนะโอเคไหม
ค่ะใช่นี่
ห้ามพูดว่าจักไม่เกิดจักไม่ดับ
เวทนานี้เกิดเนี่ย เวทนานี้เกิดเนี่ย
ทันไหม
อารูป
ต่อมา กลุ่มในเยอะเลือกไหม
รูปอะ
รูปจักไม่เกิด
รูปไม่เกิด
รูปจะไม่เกิด
ขวัญให้หาคนที่รูปจักไม่เกิดค่ะพี่ๆถามว่ากลุ่มที่มาเกิดที่เยอะเนี่ยขวัญเลือกไหม
อ่า
เลือก
เลือกค่ะอาจารย์เพราะว่ามันอารูป
เลือก เพราะว่าที่อารูปไม่มีรูป
แต่ว่ามันมีปันนี่นะ มันมีปัญจะ
ดังนั้นขวัญต้องเลือกเขา
อืมอืม
ส่งให้ยายป้าเงียบ
โอ้
ฮะ
เงียบไปเลยให้ยายป้าเงียบเงียบไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ต่อมา
อะไร
ต่อมา
เงียบเงียบ
ไม่จริง
เอามาจากไหน
เวทนา ถามว่าคนที่ขวัญเลือกมาทั้งหมดตรงนี้เวทนาจักไม่เกิดใช่ไหม
ไม่กินเลยเอาไปกินเถอะไม่ได้จะอัดปาก
ฉี ขันใดๆก็
ก็ไม่
ไม่เกิด
จะไม่เกิดถูกไหมอ้าวและเยอะล่ะ
เกิด
อุตส่าห์ให้รางวัล
เวทนาจักไม่เกิดไหม
เกิด เกิด
จักเกิดเพราะเขา
มีเวทนา
มีเวทนาได
ใช่ใช่ใช่ต้องมี
้เห็นไหมพี่
อ่ะมันตายค่ะอาจารย์
ไม่อาพี่ไม่อาเห็นไหมเป็นฉันให้คุณนะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่มันมีนี่ด้วยเออ
เห็นไหม
ป้ากินไปก่อนกันเลยก็ได้เงียบเงียบ
เออคุณนะ
เห็นไหมอ้าวมา
ไม่กินไม่กินไม่กินหรอก
ไม่เป็นไรมาดูกัน
มันจะต้องพูดอยู่นี่แหละ ไม่อยาก
มาเรามาดูกันเรามาดูกันค่อยๆดูนะ
ไม่อยาก ไม่อยากอะไรเลยตอนนี้จะพูดอย่างเดียว
ทีนี้เมื่อกี้รูปกับนามแล้วเราเป็นนามนามบ้าง พี่ลองคิดสิว่า
เวลาเราสู้ได้เราก็สู้ไปสิ
ได้ลองคิดความเป็นนามนาม
เออเอาเลย
นามนามมันจะต้องเป็นยังไง
ทำนาน
มันต่างจากรูปนามใช่ไหมคะถูกไหม
ค่ะค่ะค่ะ
นาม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 อย่างเดียวดังนั้นพี่ลองมองภาพที่นามนามควรจะเป็นยังไงอย่างเช่นเวทนา
สัญญา
จะเกิด
เกิด
สัญญา
จักเกิด
จะเกิด
เออเออ เวทนากับสัญญา อ๋อทางนี้
ถูกไหมเวทนาจะเกิดพี่เลือกกลุ่มไหน
กลุ่มแรก
ปัญจะทั้งกลุ่มถูก
ปัญจะ
ค่ะทั้งกลุ่มเลยทางเวทนา
ปะ เยอะเลือกไหม
เลือก
เลือก
เลือกเลือกค่ะนี้
เลือก เลือกหมดเลยฉีไม่เลือก
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ใช่ไหมถามว่าสัญญาจะเกิดไหม
เกิด
เกิดอันนี้ก็เกิด
เห็นไหม ได้แค่อามันตาเพราะมันเป็นนามนาม
เออใช่ อืม
แต่ถ้าเปลี่ยนจากอุปเป็นนุป
เป็น
เวทนาจักไม่เกิดพี่เลือกใคร
เวทนาจะไม่เกิดก็ตรงกลางนั่นแหละค่ะ
เลือกใครเลือกฉีกได้อย่างเดียว
ต้องใช่ฉีดได้อย่างเดียว
ถูกไหมถามว่าและสัญญาจักไม่เกิดใช่ไหม
ใช่ไม่เกิดอันนั้น
ถูกไหมเห็นไหม
อืม
ถ้าเป็นนามนามพี่สังเกตไหมความเป็นนามนามถ้ามันพูดกิริยาเดียว
อืม อืม
มันมักจะตอบอามันตาคือจะเป็นเกิดขาเดียวหรือดับขาเดียวมันจะเป็นอามันตามันจะเป็นสองขาได้ต่อเมื่อมันเป็นอุนิ
เออ อ่ามันตา อืม อืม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 
เอาเรามาดูกัน
อืม
แล้วก็
อืม
เอาจากดับก่อนเนอะเอาสัญญา
อืม เอามาเลย อืมอันนี้ดับเหรอคะอาจารย์
ณนิสาม
เหมือนกัน
ณ
ดับก็
นิสาม
ดับกับเกิดก็เหมือน
เวทนา
อืม
นุปสาม มาดูตัวนี้กัน สัญญาณนิสามจักไม่ดับ
จะไม่ดับ ไฟจะไม่ดับอาจารย์จะไม่ดับก็นี่ไงตรง
ไม่ได้อัดใช่ไหม อัดอยู่
อันนี้ไอ้เนี่ยฉี
สัญญาจักไม่ดับ
ใช่ฉีเลย
คนกำลังเกิดให้พึงระวัง ถูกไหมคะคนกำลังเกิดให้พึงระวังเพราะเราพูดคำว่าจักไม่ดับ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะเขาไม่มี
ถ้าคนกำลังเกิดมีขันนั้นขันนั้นต้องจักดับได้
ดับ อืม ข้างบนแล้วก็ดับ
ถามว่าพระอรหันต์ไม่ใช่ติในปัญจในอรูปมีสัญญาไหม
ไม่มีไม่มี
ม
นี
เขามีเหร่อ
ี
มันจะ
อ้าว
ปัญจอรูปมี
เขา โอ้โอ้ปัญจะ
เพราะมันเป็นนามถูกไหมคะเป็นนามมี
ลืมไป เออเออ เออลืมไปมันมีปัญจะ
ดังนั้นถ้ามี ก็ต้องจักดับได้แต่ก่อนให้เลือกคนจักไม่
ใช่ใช่
ไม่อยาก
ดับ เราไม่เลือกไม่เลือกแต่เราเลือกพระอรหันต์เพราะพระอรหันต์
อ๋อ ใช่พระลานได้
ไม่มีก็เลยจักไม่ดับถูกไหมคะ
อืมอืม
ทันไหม
มันมีสองอัน
ทันไหม
อืม
เคลียร์ไหมเห็นอย่างนี้เคลียร์ไหม
อืม
ต่อมาดูนะคะแล้วถามว่าตรงเนี้ยตรงเยอะขวัญเลือกได้ไหม
มา เออะ
เวทนาไอ้สัญญาจักไม่ดับ
เวทนา ใช่เขาไม่เขามีทั้งเวทนา
ไม่ได้
ไม่เลือก
มีทั้งสัญญา
ตัวนี้ไม่เลือก
เลือกไม่ได้เลยแปลว่าขวัญ
เลือก
ไม่เลือก
เลือกได้แค่
ไม่ได้เออได้แค่นั้นแหละ
พระอรหันต์อย่างเดียวถามว่าเวทนาจักไม่เกิดใช่ไหม
เขาเกิด
ไม่
เอออันนั้นก็ใช่ใช่เขามีเฮ้ย
ก็ไม่ใช่
ใช่ครับจะไม่เกิดครับ
อันนั้น
จะไม่เกิด
ใช่
ถูกไหม
มีแต่
อามันตาทันไหมพี่
อืม
เอาละอันนี้คือเอาให้คิดง่ายๆเดี๋ยวจะมาเจอยากอันนี้ละเอามาสลับใหม่
อืม อ๋อ
เวทนา นุปสามสัญญาณ นิสาม
จักไม่เกิด
เอาแล้วทีนี้มันทั้ง
เอาละ
จะไม่เกิดกับจักไม่ดับ
ปัจจนิด้วยเอา
เว
เอา
เวทนาจะไม่เกิด
เอา
เวทนาจักไม่เกิดพี่เลือกใคร
ฉิ
เวทนาจะไม่เกิดมีชี
ฉี จะไม่เกิด
จะไม่เกิด
ทั้งหมดไหม
ไม่ใช่มันปัญจาก็มีด้วยอาจารย์ ตรงปัญจนะที่เขา
จักไม่เกิดเว
นั่นอยู่
คนจักไม่เกิดถามว่าปัญจะมีขันธ์ห้าขันธ์ใดๆก็ต้องจักเกิด
จะไม่
จะเกิด
กับเขาได้
ใช่ใช่ปัญจ
ขวัญให้หาจักไม่เกิดดังนั้นคนที่เกิดใน
จะไม่เกิด
ไม่ได้
ปัญจะมองข้าม
มีแต่อรหันต์นั่นแหละ
ถูกไหม
อืม
คนที่เกิดในอารูปแล้วจากปริพานมีนามขันธ์สี่
อืม
ถูกไหมนามขันธ์สี่จักเกิดได้
อืม
ตัดทิ้ง
มีอรหันต์
ปัจฉิมาภวิกะเป็นชาติสุดท้ายแล้วขันธ์ใดๆก็จะไม่เกิดกับท่าน
ก็ ไม่เกิด
อืม
เพราะท่านเป็นชาติสุดท้าย
อืม
ถูกไหมพระอรหันต์กำลังปรินิพพานปรินิพพานเป็นครั้งสุดท้ายดับเป็นครั้งสุดท้ายจักไม่เกิดจักไม่ดับอีก
โอ้น่าสำเนียง
เราเลือกได้คือฉีทั้งหมด แต่ทีนี้สงสัยแล้ว
อ๋อที่ทั้งหมดอะปัญญา
ทั้งหมดนั้นสัญญาก็จักไม่ดับใช่ไหม
เนาะ เอา
คนกำลังเกิดมีสัญญาสัญญาต้อง
ดับ
จัก
ได้
ดับ
ดับได้
ดับได้
พระอรหันต์ไม่มีจักไม่ดับเป็นแค่สั้นๆเห็นปะ
อันนี้ ไม่ใช่อาไม่ใช่อมตะนะ
ไม่ใช่มันตาแถมยังมีวิภังค
เพราะว่ามีทั้ง